โลนึงก็จะได้กะละมังขนาดนี้เลยนะเพื่อนๆ กะละมังขนาดนี้เลย เดี๋ยวยายเจียวกุนเชียง เออเดี๋ยวยาย ทอดกุนเชียง แล้วก็ ทำหมูอีก หมูหมักไว้ละ เดี๋ยวทำ กุนเชียงยายก็จะทอดแบบนี้นะ ทอดใส่บะจ่างต้องไม่ไหม้ ต้องไม่ให้ไหม้ ถ้ายายถ้าทอดน้ำมันปุ๊บมันจะไหม้ ยายก็จะใช้วิธีนี้ ทำอย่างนี้กุนเชียงมันจะไม่ไหม้นะเพื่อนๆ ก็ใจเวลา เออ ต้องใช้เวลาและใจเย็นๆหน่อย เดี๋ยวรอให้น้ำแห้ง ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันเยอะเอาไปเทออกก็ได้นะเพื่อนๆ แล้วก็ทำคนคน คนตลอดเหมือนทอดอ่ะ ยายชอบกินบะจ่างแต่ว่ามันแพงอะ ยายก็เลยโอ้ ลองทำกินเองนะ ก็ได้อยู่นะ ทำกินมันก็ได้อยู่ ทำมาหลายรอบแล้ว อยาก อยากกินอะไรก็ทำเอานะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปกลัวว่าอุ๊ยทำไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ พอเราได้ลงมือทำแล้วเราจะรู้ว่าเราทำได้ อันนี้จาก จากที่ว่าทำไม่ได้ ยายก็ทำจนได้ เพราะว่ายายอยากกินไง แล้วซื้อ ซื้อมันน้อยนิดเดียวเอง ยี่สิบบาท เราก็ซื้อเนี่ยดูดิเนี่ยกะละมังหนึ่งเนี่ย กินไม่หมดก็ใส่ตู้เย็น ฟิตไว้ พออยากกิน ก็เอามา เอามา เอามาอุ่น เอามานึ่งอุ่น ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ไฟอ่อนๆหน่อย อันนี้มันไหม้แล้วเนี่ย ยายลืมหรี่ไฟ บะจ่างของยายนะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ เพื่อนๆชอบหวานก็ใส่ แต่ว่ายายไม่ได้ใส่ พอกินปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวกุนเชียงนี่ก็หวาน หมูหมักก็หวาน แล้วถ้ามีบางคนไปซื้อเผือกช่องเผือกเชื่อม เอ่อพุทธงพุทราจีนมาใส่กินด้วยแล้วหวานกันใหญ่ เพราะยายก็เลยไม่ได้ทำ อันนี้ก็เสร็จแล้วกุนเชียงยาย มันมันจะไม่เหลืองเหมือนทอดนะเพื่อนๆ ถ้ากินกับบะจ่างทำแบบเนี้ย ยายตั้งน้ำนานไปหน่อยเละ ยายก็จะมาผัดหมูนะ ผัดหมู ยายไม่ใส่น้ำมันนะผัดหมู ใส่น้ำนิดหน่อย หมูหมักนี่ยายก็ใส่ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล พริกไทย ถ้าใครอยากให้นุ่มมากๆก็เอ่ออะไรนะ แต่ยายไม่ใส่นะ เบกกิ้งโซดา ใส่ลงไปหมูจะนุ่ม สัก อันนี้หมูสัก ใส่สักครึ่งช้อนชานะ หมูประมาณนี้ป้ายายก็ไม่ได้กะนะเนี่ย ครึ่งโลกว่าเนี่ยหมูเนี่ย เบกกิ้งโซดา แต่ยายไม่เคยใส่ ยายหมักแบบนี้ของยายก็นุ่มดูเห็นไหมเนี่ย อืม หมักค้างคืนใส่ตู้เย็นไว้ เอาออกมาทอด ยายจะอบหน่อย ตอนรวนยายจะใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยนะ เพื่อให้สีสันมันสวย เดี๋ยวยายจะเคี่ยวให้น้ำแห้ง พอน้ำแห้งแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จพิธี